มาหาทุเรียนถูกที่ตลาดไอยรากัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ๊บพาสายทุเรียน lover มาที่ตลาดไอยรานะเขาบอกว่าที่เนี่ยมีทุเรียนค่อนข้างที่จะหลากหลายสายพันธุ์นะแล้วก็ที่สำคัญราคาถูกมากทุกคนเราจะร้อนกายอย่างเดียวไม่ได้เราต้องร้อนในด้วย ได้เหรอ ได้ไหมได้แหละ ร้อนในก็ได้แหละ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าที่ตลาดไอยราเนี่ยจะมีทุเรียนอะไรราคาเท่าไหร่ เมื่อกี้ตอนเข้ามาแอบเห็นแบบๆนะ มีขีดละ35ด้วยอะเดี๋ยวเชื่อถูกมากไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนที่ขายทุเรียนทั้งเส้นเลยนะ ยาวไปจนถึงตรงนู้นเลยทุกคนยาวมาก เยอะเยอะเยอะไปเดี๋ยวเราไปเดินตามหาทุเรียนกันนะคะ นี่ก็มีทุเรียนค่อนข้างที่จะแบบหลากหลายมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่ตั้งใจว่าวันนี้จะมาซื้อแบบหลายๆสายพันธุ์แล้วก็ไปลองกินดูดีกว่า เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเคยกินแต่หมอนทองยังไม่เคยกินอย่างอื่นแล้วที่แบบเนี้ยมันจะดีตรงที่แบบว่าเขาแกะแล้วใส่แพ็คมาให้เราใช่ไหมแล้วเราก็จะเห็นเนื้อก่อนแล้วเนาะว่าเนื้อเป็นยังไงถ้าเราซื้อไปแบบถ้าคนที่ซื้อไม่เป็นอะนะซื้อไปทั้งลูกแล้วแบบ ข้างในมันไม่เลิศอะมันก็ไม่ได้ไงแต่อันเนี้ยเราเห็นที่เขาแบบว่าปอกไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ดีดีอันนี้หมอนภูเขาไฟนี่แบบต่างกับอย่างอื่นยังไงอะคะ
เนื้อมันแห้งเนื้อมันแห้งกรอบแล้วก็หอม
อ๋อเนื้อจะแห้งกรอบแล้วก็หอมเนาะ
อร่อยมาก
อ๋อ
ศรีสะเกษมันอยู่บนภูเขาไฟ
อ๋ออันนี้ศรีสะเกษนะทุกคนภูเขาไฟศรีสะเกษ อ๋อ ลองดูไหม
ละเอียดกว่าหมอนจันทร์
อ๋อ
แต่ว่ารสชาติมันจะออกแบบมัน
อ๋อเขาบอกรสชาติมันจะมันๆแล้วก็เนื้อจะละเอียดกว่าพวกแบบหมอนของจันทร์เนาะเอาไปลองชิมดูดีกว่า เพิ่งเคยมาครั้งแรกทุกคน เขาให้เลือกเองเดี๋ยวเราจะเลือกอันแบบ สักนิดนึงไปลองชิมดูนะคะ อันนี้เวลาเลือกเราเลือกยังไงคะแบบ
ต้องกดดูข้างๆประมาณนี้
อ๋อกดดูข้าง
ถ้าจับดูข้างบนมันจะแข็งทั้งหมดแต่ว่าถ้าแบบมันพอดีกินเลยมันแบบนิ่มเลยก็เป็นเนื้ออะไรนี้เลย
ๆได้
แต่ว่าถ้าออกนุ่มๆ
นี่ได้มาแล้วหมอนทองภูเขาไฟนะคะขีดละ55 บาทอันนี้ก็340 บาทเท่านั้นนะคะ ไปกันต่อ
ได้กินได้นะคะ
นี่ทุกคนเจอทุเรียนนกกระจิบด้วยนะคะ ไม่เคยทานเหมือนกันไม่รู้เป็นยังไง ลองถามเขาดู นกกระจิบขายเท่าไหร่ขายยังไงคะ ขีดละ75อันนี้นะคะ นกกระจิบขีดละ75 บาท ลองไปชิมดู อันนี้พร้อมทานวันนี้เลยปะคะ อันนี้แพ็คนึงค่ะ
43 บาท จ้าดูได้ดูได้นะจ้า
อันนี้หมอนระยองนะทุกคน
หมอนระยองครับ กรอบนอกนุ่มในมีครับ
พร้อมทานวันนี้เลยไหมคะ
ใช่ครับทานได้ทั้งหมดเลยครับอันไหนก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับผม ขอบคุณนะครับ
หมอนระยองขีดละ35นะคะ แพ็คนี้302 บาท ไปต่อจ้า ระยอง ที่เดินสังเกตมาวนไป2รอบนะคะทุกคน ส่วนใหญ่ที่นี่จะเน้นขายเป็นหมอนทองนะ จะมีทั้งหมอนจันทร์หมอนระยองก็จะค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนราคาเนี่ยก็ ขึ้นอยู่กับเกรดนะ มันแบบถูกๆเลยก็มีแต่แบบถูกถึงขั้นแบบแพ็คละ100ก็มีแต่มันเหมือนเอาไว้ทำเป็นแบบ ทำขนมมาทำน้ำกะทิทำอะไรเงี้ยมันเหมือนมันเป็นปลาร้าไปแล้วอะ ส่วนแบบมันก็แล้วแต่เกรดจริงๆอะใครชอบแบบไหนอะไรยังไงสะดวกเท่าไหร่งบยังไงชอบกินยังไงก็มาเดินดูเอานะคะ เดี๋ยว ตอนนี้เรากำลังหา ทุเรียนชะนีกับก้านยาวทุกคน เพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่จะเจอแต่หมอนทองค่อนข้างเยอะ ไปเจอชะนีไข่แล้วแพ็คนี้120 บาท ไปเอาไปแพ็คนึงไปลองชิมดู ตุ้มปุกตุ้มปิกมากเดี๋ยวเอาไปลองชิมดูเนาะตอนนี้เดี๋ยวเราเดินหาก้านยาวกันต่อก่อนนะคะไป เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เนี่ยไอ้ที่เขาแบบว่าแกะขายแล้วส่วนใหญ่จะเป็นพวกหมอนทองนะพวกหมอนจันทร์หมอนระยองอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเราไปหาก้านยาวอีกอันนึงแล้วเดี๋ยวกลับบ้านละ นี่ทุกคนเราก็ได้กันมาแบบกรุบกริบเรียกว่ากรุบกริบได้ไหม <laughs> ร้อนในนะวันนี้คือแบบมังคุดเฉาก๊วยอะไรต้องเข้าต่อแล้วนะแต่ก็โอเคจุกๆวันนี้ที่เราไม่ได้เป็นก้านยาวนะคะเพราะว่าหาไม่ได้เลยนะที่นี่นะก็เดี๋ยวเรากลับไปรีวิวที่บ้านกันดีกว่าบาย และนี่นะคะเราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพร้อมจะมาชิมทุเรียนแต่ละสายพันธุ์เลยดีกว่า วันนี้นะได้มาทั้งหมด4อย่างนะคะมีหมอนทองภูเขาไฟ มีหมอนทองระยอง หมอนทองภูเขาไฟกับหมอนทองระยองนับเป็นคนละสายพันธุ์ไหม คนละสายพันธุ์แหละมันเกิดคนละที่ แล้วก็ <laughs> มีนกกระจิบแล้วก็มีชะนีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอะไรที่แบบ basic ก่อนดีกว่า basic ที่เราเคยกินอยู่แล้วก็คือ หมอนทองระยองเนาะ เอาเม็ดเล็กดีกว่า กินแบบกระปุกกระปิกน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือถามคนขายแล้วนะว่าหมอนทองระยองกับหมอนทองจันทบุรีต่างกันยังไง ไม่มีใครตอบได้อะใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกให้หน่อยนะคะ ว่านอกจากแบบเขาเกิดกันคนละที่แล้วอะมันต่างกันยังไงนะ หอม เป็นกลิ่นที่คุ้นเคย รสชาติที่คุ้นเคยมาก ทุกคนเนื้อนุ่มมาก เนื้อมันนุ่มแบบ เนื้อครีมมากเลยอ่ะ อันนี้คือบอกพี่ที่ร้านให้เขาช่วยเลือกให้เป็นแบบว่าพร้อมทานนะคะ แบบกรอบนอกนุ่มในนะ แต่ถามว่ามันกรอบนอกไหม มันก็ไม่ได้กรอบนอกหรอก มันอร่อยเนื้อครีมมากเลย ทุเรียนเม็ดค่อนข้างเล็กนะ เม็ดเล็กมาก เนื้อเยอะมากเลยอ่ะ ทำไมกินเลอะเทอะจัง กินทีกินเลอะทุกนิ้วเลย อร่อยมาก คือหวาน หวานหวานครีมครีมแบบกำลังดีอ่ะ เนี่ย ไม่เคยผิดหวังกับหมอนทองจริงๆทุกคน แต่ว่าอย่าลืมนะ ใครรู้นะว่าหมอนทองจันทบุรีกับหมอนทองระยองต่างกันยังไงช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ <laughs> ก็คือหมอนทองภูเขาไฟนะคะ เขาบอกว่ามาจากศรีสะเกษนะ โอ้ กลิ่นหอมนะ แต่รู้สึกว่ากลิ่นมันค่อนข้างอ่อนกว่าระยอง หรือเปล่า เอาระยองมาดมใหม่ เอ้ย กลิ่นระยองจะแรงกว่าภูเขาไฟ ภูเขาไฟกลิ่นแทบไม่มีกลิ่นเลยอะ กลิ่นอ่อนอะ อันเนี้ยกลิ่นแรงกว่า แต่หอม หอมมาก เนื้อข้างในเนียนสวยมากทุกคน <laughs> ทุกคนอาจจะไม่เห็นเพราะว่า เห็นไหม แต่เนื้อข้างในคือแบบสวยมากอะ เนี่ยชอบเนื้อสไตล์เนี้ย มันกรอบนอกนุ่มในของแท้เลยอ่ะ อุ๊ยอร่อยมาก อร่อยมาก ขอบคุณที่ร้านด้วยนะคะ ที่ช่วยเลือกได้ดีมากจริงๆอ่ะ เนี่ยแหวกให้ดูเม็ดข้างใน เนื้อเยอะนะเนี่ย เนื้อเยอะมากจริงๆ คือเนื้ออร่อยนะ แต่ว่ามันจะแบบ ไม่ได้ครีมเท่าของระยองอะ ระยอง <laughs> ระยองเฉยเลย ระยองเนื้อมันจะค่อนข้างแบบครีมกว่าแบบนุ่มๆนวลๆกว่านะ อันนี้คือแบบสำหรับใครที่แบบว่าไม่ค่อยชอบกลิ่นแรงเท่าไหร่ก็ ภูเขาไฟนะคะ เฮ้ยแต่ คนกินทุเรียนส่วนใหญ่เขาก็แบบว่าไม่ค่อยอะไรเรื่องกลิ่นปะ กลิ่นก็หอมกันหมดแหละเนาะ และนี่ก็คือชะนีนะคะ ชะนีร้านเดียวที่เราหาได้ในตลาดไอยราวันนี้นะ วันนี้นะทุกคนไปวันอื่นอาจจะมีก็ได้นะ แต่ว่าวันเนี้ยมีอยู่แค่ร้านเดียว คือเนื้อพอมาถึงบ้านมันค่อนข้างเละแล้วนะคะ แต่ตอนที่อยู่ที่ร้านอะเนื้อมันโอเคมากเลยนะ แบบอาจจะเพราะอากาศร้อนแหละ แล้วแบบมันอบๆอยู่บนรถกว่าจะเดินทางมาถึงบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเละแล้วนิดนึง ชะนีกลิ่นแรงมากอะ กลิ่นแรงจริงอะ แรงแบบแรงเลยอะ นี่จะเป็นการกินทุเรียนชะนีครั้งแรก นะจ๊ะ โอ้ยแต่กลิ่นแรงอะ <laughs> แรงมาก เม็ดใหญ่มากนะทุกคนเนี่ยดูดิ เม็ดค่อนข้างใหญ่นะคะ ใหญ่แบบใหญ่เลยอะ กลิ่นแรงเม็ดใหญ่ อาจจะเป็นเพราะว่ามันน่าจะใกล้ไปแล้วอะเนาะเขาก็เลยเอามาแกะใส่แพ็คลดราคานะ เพราะว่าทางตลาดนี้ก็เจอแค่แพ็คเดียวด้วย มันน่าจะใกล้ไปแล้วแหละ มันเลยไม่ค่อยอร่อยหรือเปล่า ส่วนตัวไม่ชอบนะ <laughs> แต่ถ้าคนที่กินชะนีแล้วบอกอร่อยเนี่ย ช่วยมายืนยันนิดนึงนะ ว่ามันอร่อย เดี๋ยวจะไปหาซื้อแบบดีๆทั้งลูกมาผ่าใหม่ แต่ที่เราไม่ซื้อทั้งลูกอ่ะ เพราะเราไม่เคยกินไง ก็เลยลองซื้อแบบเม็ดเล็กๆมากินดูก่อนว่าจะชอบหรือจะไม่ชอบ แต่ก็ไม่ชอบอ่ะ ไม่อร่อย และที่สุดของเราวันนี้นะคะ ทุเรียนนกกระจิบ อันนี้ก็เห็นเป็นมีร้านเดียวจริงๆนะที่เขาเอามาแกะใส่แพ็คขายไว้อะ สวยมาก สีก็สวย อันนี้คือสังเกตง่ายๆเลยว่าของนกกระจิบอะ สีเขาจะค่อนข้างแบบเหลืองกว่าพันธุ์อื่นๆนะ พันธุ์อื่นๆหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าเหลืองที่สุดในเนี้ย หุย กลิ่นโอเคนะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่รู้สึกว่าของระยองอะ หมอนระยองอะ กลิ่นชัดที่สุด อันนี้น่าจะอ่อนไปนิดนึงนะทุกคน รู้สึกยังแข็งๆอยู่อะ พอกัดเข้าไปข้างในมันยังรู้สึกมีความแบบ มันยังไม่สุกดีนะ นี่รู้สึกอย่างนั้นอะ เดี๋ยวลองอีกอันนึง เฮ้ย อันเนี้ยนิ่มๆละ น่าจะโอเค ดูนิ่มๆละ อันนี้น่าจะอร่อยกว่าเมื่อกี้ เกินไปอ่ะ ใช่ ต้องกินแต่ที่มันสุกจริงๆทุกคน เราไม่สุกใครเขากินกัน กินนั่นแหละภาพ <laughs> เนี่ยโอ้สุกแล้วอร่อยมาก ไม่มีคำพูดเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยจริงอ่ะ ตัวอันเนี้ยเนื้อมันแน่นมากทุกคนกัดเข้าไปแล้วมันเต็มปากเต็มคำมากเลยนะ แล้วแบบเม็ดเขาเล็กจึ้งนึงอ่ะ เม็ดไม่ได้ใหญ่มาก เม็ดเล็กๆ คือแบบจะโชว์ใกล้ๆก็แบบ อ่ะ โชว์ก็ได้ <laughs> อย่าเพิ่งว่าน่าเกลียดนะ <laughs> กัดไปแล้วเมื่อกี้ ไม่มีมีดมาผ่าผัก แล้วเนื้อมันหวานๆมันๆอ่ะ แบบอร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในหวานมันเม็ดเล็กเนื้อแน่น ซื้อ <laughs> ซื้อเลย รวมนะทุกคนก็คือชอบทุเรียนนกกระจิบที่สุดแล้ว อร่อยมาก อร่อยแบบ Love love ที่สุด ขออนุญาตนอกใจหมอนทองนะคะ มันอร่อยอ่ะ ชอบเพิ่งเคยกินครั้งแรก ใครที่ยังไม่เคยลองกินดูนะนกกระจิบนะ ลองไปหามากินดู หรือว่าใครมีพันธุ์ไหนที่แบบว่าอร่อยมากๆ อยากแนะนำพิมพ์มาได้เลยนะ วันนี้ก็แบบตั้งใจที่อยากจะหาหลายหลายพันธุ์แล้วแหละ พวกก้านยาวพวกอะไรอย่างเงี้ย พยายามหาแล้วแต่หาไม่ได้จริง ๆ จะซื้อเป็นลูกก็ซื้อไม่เป็น <laughs> เลยพยายามหาที่เขาแบบแกะวางไว้ให้อยู่แล้วนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ เป็นสายทุเรียน lover อย่างเงี้ย ก็ไปได้ที่ตลาดไอยรานะเขามีของค่อนข้างเยอะมากๆนะ แล้วเขาไม่ได้มีแค่ทุเรียนนะคะ เขามีแบบผลไม้ต่างๆ พวกส้ม พวกแอปเปิลสับปะรดอะไรเต็มไปหมดเยอะมาก แต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อแบบเป็นเข่งใหญ่ๆเนี่ยแนะนำไปพวกแบบตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองอย่างนี้ดีกว่าเนาะ แต่ว่าที่เนี่ยราคาถูกมากเลยนะทุกคนเริ่มต้นแค่ขีดละ 35 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ที่ตลาดไอยรานะคะ หาที่จอดรถง่ายนะเขามีลานจอดรถอยู่ ก็ที่จอดรถค่อนข้างเยอะ เดินเพลินๆ กินทุเรียนหอมๆ ใครชอบก็แบบว่า love แน่นอนไปได้เลยแนะนำมากๆนะคะ วันนี้ก็ไปละค่ะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย